สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเล่นโค้ด Ruby นะครับสำหรับวันนี้นี่จะพามาเล่นนะครับ ในส่วนของเครื่องมือที่มีชื่อว่า Move นะครับสำหรับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะใช้บ่อยบ่อยนะครับ ก็คือมันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการในการที่จะเคลื่อนที่ตัววัตถุอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งในกรณีเนี่ยเราอาจจะมีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งเนาะขออนุญาตลบผู้หญิงคนนี้ทิ้งนะครับ แล้วเราต้องการจะใช้ตัวเครื่องมือนี้นะครับ สังเกตได้ว่าเวลาทำก็คือเราจิ้มไปที่จุดจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลงตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวมาดูโค้ดกันดีกว่าครับว่าเราสามารถทำได้อย่างไรนะครับก็สำหรับเรื่องแรกเลยนะครับ วิธีการทำนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ไม่สร้างวัตถุขึ้นมาเองนะครับ อ่ะวาดมาแล้วก็วาดมาเลยนะครับ เราเรียกตัววัตถุนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเอาคำว่าคิวแล้วกันเนาะ เป็นการบอกว่าเราจะเลือกวัตถุนี้นะครับ ด้วยตัวคำสั่งของ SketchUp Ruby นะครับ ก็จะเป็น SketchUp นะครับ active model selection นะครับ แล้วก็ first เข้าไป ก็จะเป็นการเอาได้ตัวกลุ่มของตัววัตถุตัวนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เพื่อที่จะทำการเคลื่อนย้ายวัตถุครับ การกระทำดังนั้นนะครับ จริงๆแล้วออบอกไว้ก่อนนะครับว่าเครื่องมือนะครับสามตัวนี้เลย จะมี move นะครับ rotate แล้วก็ scale นะครับทำด้วยวิธีจะค่อนข้างจะคล้ายกันนะครับ เขาจะเรียกการกระทำตัวนี้ว่าการทำ transformation นะครับ ซึ่งถามว่าไอ้ transformation จริงๆมันคืออะไรก็มันจะต้องย้อนกลับไปดูเรื่องของ matrix นะครับอขอโทษครับ ต้องใช้คำว่า matrix เนาะคำว่า matrix เนี่ยมันจะเป็นไอ้ที่ถ้าเกิดย้อนกลับไปในช่วงของคณิตศาสตร์ระดับม.ปลายครับ มันก็จะเป็นเหมือนไอ้ที่บอกว่าค่าในแต่ละตัวครับ ในแต่ละแกนเนี่ยมันมีค่าอะไรยังไงนะครับ ซึ่งการทำ transformation นะครับ มันคือพวกการทำ dot product อะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ต้องไปคิด เราเพียงแต่ว่ามารู้ว่า เออ ถ้าเกิดเราจะทำ transformation เนี่ยครับ ในการเชิงทำคำสั่งเนี่ย มันทำได้ยังไงนะครับ อันแรกเลยก็คือเราต้องการจะ move ใช่ไหมครับ คำสั่งจริงๆนะครับ ทิ้งไว้ให้ก่อนเนาะ คือจะเป็น group นะครับ แล้วก็ dot move นะครับ ใส่เครื่องหมายตกใจให้ด้วยนะครับ เป็นการเน้นย้ำว่ามันเป็นการคำสั่งที่บอกว่าเปลี่ยนนะครับ ต้องการจะเปลี่ยนแปลงข้อมูล แล้วตามด้วยคำว่า transformation ข้างในนะครับ ก็ใช้ก็จะ error เนาะเพราะว่ามันยังไม่มีค่า transformation นะครับ ทีนี้มาสร้างตัวค่า transformation ของเราดีกว่านะครับ การทำค่าตัว transformation แบบ move นะครับ จะค่อนข้างง่าย จะใช้คำว่า transformation นะครับ อันนี้จริงๆ ตั้งชื่อตัวแปรเป็นอะไรก็ได้เนาะอ่ะขออนุญาตเขียนผิดนะครับ เอาเป็นตัวตัวย่อแล้วกันนะครับ ทีเดียวตัวเดียวง่ายไม่ต้องยาวนะครับ เป็นตัว T ตัวเดียว เป็นการประกาศค่าตัวแปรนะครับ เป็น geom แล้วก็ transformation นะครับ dot new ได้เลยนะครับ เพราะว่าการทำ transformation ในตัวเรื่องของการ move อะครับ มันเป็นเหมือนแค่การย้ายจุดจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งเฉยๆนะครับ ดังนั้นมันจะไม่ค่อยมีอะไรซับซ้อน ดังนั้นเนี่ย มันจะเหมือนการประกาศค่าตัวแปรของในตัวของ point ทรี ดี ปกตินะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องเป็นประกาศนี้ก็ได้ คือถ้าเกิดแบบเต็มๆเนาะ เป็น geom แล้วก็ point ทรี ดี นะครับ แล้วก็ dot new แล้วก็จะเป็นจุดของเรานะครับ สาม จุด แต่ว่าเราไม่ต้องทำแบบนี้ก็ได้นะครับ เราแค่เป็นลักษณะของ array ก็ได้ครับ สมมุติว่าผมเนี่ย move มันขึ้นไปเฉยๆนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาดูนะครับ ตอนนี้ไอตัว base เนาะของเรามันอยู่ข้างล่างเนาะ ตัวนี้สูงประมาณ หนึ่งจุดศูนย์สาม เมตรนะครับ ทีนี้เราอาจจะ move มันเนี่ยขึ้นมาข้างบนนะครับ จากจุดนี้ขึ้นมาจุดนี้นะครับ เฉยๆ ก็ได้ว่าเป็นนะครับ ศูนย์ เมตรนะครับ ศูนย์ เมตร แล้วก็ใส่ไปสักเมตรหนึ่งนะครับ แล้วจากนั้นนะครับทำการ transformation โดยการ move นะครับ cube move เป็นค่า t ลงไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้จะสังเกตได้ว่าเมื่อกี้นะครับ พอผมใช้คำสั่งปุ๊บ ซึ่งอันเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กนะครับ ของตัวตัว SketchUp เขานะครับ ซึ่งพอพอสั่งครับ dot move เข้าไป เสร็จปุ๊บ จะเห็นจะเห็นได้ว่าพอเราไปกดอะไรก็ได้ทีหนึ่งนะครับ ตัววัตถุก็จะขึ้นไปละนะครับ หนึ่ง เมตร ลองวัดดูได้ครับนะครับ ลองดูที่มุมขวาล่างนะครับ ก็จะบอกว่า length เป็นเมตรหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าผมขออนุญาตจะกดเป็น undo ให้ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าจริงๆอะครับ เห็นไหมครับว่าวัตถุของเราอะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยมันเหมือนมันชี้ออกไปที่แนวแกนลบ x นะครับ แล้วก็เป็นที่แนวแกนลบ y นะครับ แต่ว่าพอเราทำ transformation ปุ๊บนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยตัววัตถุครับ มันกลับชี้ไปทางด้านแกน x นะครับ แล้วก็ชี้ไปทางด้านแกน y แทนนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นเรื่องของการทำ transformation นะครับ ทีนี้ผมขออนุญาตเอากลับย้อนกลับไปให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ซึ่งอันนี้มันคือ original ของเราเนาะว่ามันอยู่ตรงนี้นะครับ ลองไปดูนะครับว่า cube dot transformation นะครับ อ่ะโอเค ขอโทษนะครับพอดีน่าจะกดอ่าเขาเรียกว่ากดอันนี้เยอะไปนะครับ กด undo เยอะไป มันเลยทำให้มันไม่มีกรุ๊ปแล้วนะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวกรุ๊ปใหม่นะครับ อ่ะกรุ๊ปด้วยตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่กรุ๊ปด้วยคำสั่งของตัวนั้นนะครับ ตัว SketchUp Ruby โอเค เป็นกรุ๊ปเรานะครับ เท่ากับ SketchUp dot active model dot selection dot first นะครับ นะครับได้ค่า transformation ปกติมาแล้วนะครับ dot to a เข้าไปนะครับ ให้มันกลายเป็น array จะสังเกตได้ว่ามันจะมีค่าอะไรเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่ามาดูตรงนี้นะครับ มันจะติดลบนะครับ ก็คือมันจะเป็นเรื่องของทิศทางของ transformation ที่กรุ๊ปโดยธรรมชาติครับ มันจะมีค่าติดลบ ดังนั้นเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นคำแนะนำเนาะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราพวกวาดพวกวัตถุอะไรขึ้นมาเองครับ มันจะต้องมีความระมัดระวังนิดนึง ถ้าเกิดว่าอยากจะใช้พวกการทำ transformation อะไรเงี้ย มันจะทำให้ตัววัตถุครับ มันมีเขาเรียกว่าอะไร เหมือนทิศทางเหมือนอะไรเนี่ยที่มันจะแบบว่าไม่ค่อยปกตินะครับ ดังนั้นเนี่ยจะต้องเวลาวาดจะต้องดูนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดอยากใช้คำสั่งตัวนี้ ก็คลิปนี้นะครับก็สั้นๆนะครับ ก็คือพามาเล่นตัวของโค้ดนะครับ ในการที่เราเออทำ transformation ได้ เรา move ด้วยคำสั่งแทนอะไรเงี้ยสามารถทำได้อย่างไรนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ